สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคนสำหรับธูปแดงนะคะธูปแดงไอ้ไข่นะคะ มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ องุ่นก็ จากหลังจากจบไลฟ์สดนี้ก็จะรีบแพ็คจัดส่งให้ทุกคนนะคะ อุ๊ยทุกคนดูธูป ดูธูป ธูปสวยมากนะคะ วันนี้เราจะใช้ธูปแดงแท่งนี้เป็นแนวทาง ลาวฮานอยในวันนี้นะคะ ประจำวันที่ 23 มีนาคม 2565 นานแล้วนะที่ไม่ได้มาไลฟ์สด นะเนาะ นานมากๆพอสมควรเลยนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สด ท่านใดสนใจนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ ไม่ได้ไลฟ์สด ท่านใดสนใจนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไลค์แชร์ออกไปเพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ ใช้แท่งนี้นะคะ เป็นแนวทาง ท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาไปจุดเองที่บ้านได้เลย 1 แท่งก็ 3 บาท 2 แท่งก็ 6 บาทนะคะ แท่งละ 3 บาทเท่านั้นสำหรับธูปแดงนะคะธูปแดงไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ส่วนธูป ปู่ท้าวเวสสุวรรณยังไม่เข้านะคะ เดี๋ยวจะตามหลังเข้ามาติดๆนะคะธูปแดงปู่ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวเอาหมดก็จะมาไลฟ์สดให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรนะคะกับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ เป็นแนวทางในวันนี้เนาะ องุ่นจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามา อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานขอพร
คนทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ธูปสามารถทักแชทองุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เพจหลักขององุ่นนะคะ แม่องุ่นและน้องบิวตี้ตัวเลขพารวย ตอนนี้ตอบแชทได้ปกติแล้วนะคะ หลังจากที่ โดนปิดกั้นมาเป็นเวลา2
เดือนเต็มๆนะคะ ตอนนี้ ไลฟ์ตอบแชทได้แล้วนะคะ สามารถทักแชทเพจเข้ามาได้ปกติเลยนะคะ ทักได้ทั้งสองทางเลยนะคะกี่ปีกันแล้วเนี่ย คือก็เข้ามากกว่าหลุดนะคะ มันก็จะมีช่วงขาขึ้นขาลงเป็นธรรมดานะคะ ช่วงไหนที่ขาลงรู้สึกว่าซอฟๆลงก็พากันทำบุญด้วยนะ หนุนนำ ถ้าดูไม่ผิดเลขหนึ่งหรือเปล่าคะทุกคน เห็นเหมือนกันไหมเอ่ย คล้ายๆเลขหนึ่ง เห็นแพ็กเกจเขาแล้วน่ารัก น่ารักมาก น่าจะเป็น1นะคะ ความตัวเลขชัด นี่เทียบกับแท่งสีขาวอะ สีขาวจะเห็นตัวเลขชัดกว่า ตัวนี้อาจจะเป็นเพราะเนื้อธูปเป็นสีแดงก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนจุดออกมาแล้วมัน ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มาแล้ว1ระวัง 7ด้วยนะคะ เลขกลับเลขเหมือน แต่ดูเลขธูปนะ แต่ดูธูปนะคะ ธูปสวยมากเลย ธูปคือไม่ยอมหักเลยอะ ไม่ยอมหล่นเลยสวยมากๆ ตัวที่2คล้ายๆ7สงสัยเราต้องขยับให้สูงขึ้นอีกนิด เอา คล้ายๆ7นะคะ ตัวที่2เดี๋ยวเอาหมุนซูมให้อีกนิดนึง17ระหว่าง7กับ3ก็ยังใช้ได้ก็ยังโอเคนะคะ ทุกคนเรื่องตัวเลข ก็ยังพอมองเห็นอยู่ แต่ว่าเรื่องกลิ่น เขาไม่ฉุนนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นเลย กลิ่นไม่ฉุนนะคะ นึกว่าจะกลิ่นแรง กลิ่นไม่แรง ไม่ใช่7แล้วนะคะ เป็น3คล้ายๆ3มีใครเห็นเหมือนกันไหมเอ่ย ขยับเข้ามาอีกแล้ว เอามาอีกนิดนึง สวัสดีค่ะ พี่เมจิหรือเปล่า อ่านชื่อผิดหรือเปล่าคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ13สวัสดีค่ะ พี่ณัฐพรนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แอปเปิลด้วยนะคะ13 ระวัง1881ด้วยนะคะระวังเลขกลับเลขเหมือนด้วยนะ1เท่ากับ7 3เท่ากับ8นะคะลุ้นตัวสุดท้าย จะเป็นเลขอะไร อาจจะเป็นเพราะธูปมันแดงด้วยหรือเปล่าเนาะมันก็เลยทำให้เหมือนแบบไหม้ออกมาแล้วไม่ค่อยขาว มันก็เลยกลืนกับเลขตัวเลขเรา แต่ก็ยังใช้ได้ยังมองเห็นอยู่นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบธูปแดงก็สามารถทักองุ่นเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้มาถึงวันแรกก็มาจุดให้ทุกคนดูเลยนะคะก็คือตัวนี้นะสำหรับใครที่อยากได้ธูปแดงนะคะแท่งละ3บาท แท่งละ3บาทเท่านั้นจะกี่แท่งก็ได้นะคะค่าส่งเมาเลยนะคะไม่ว่าคุณจะสั่ง5แท่ง2แท่ง3แท่งก็35บาท35บาทเท่านั้นนะคะมาแล้วตัวสุดท้ายเรา มาแล้ว139นะคะ139ถ้าเลขกลับเลขเหมือนก็จะเป็น เลขธูปนะคะ139เลขกลับเลขเหมือนก็จะเป็น786นะคะ อย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะคะอย่าลืมตัด2ตัวด้วย เอาตรงๆตามธูป เอาตรงๆตามธูปก็จะได้139เลขกับเลขเหมือน7 8แล้วก็6นะคะตัด2ตัวเราจะได้1 3 1 9 3 9 7 8 7 6 8 6เพิ่มอีกชุด7 1 7 9แล้วก็69กันไว้นะคะ ชุด3ตัว ใช่ค่ะพี่ เลขธูปวันนี้นะคะ139 139นะคะ เลขกับเลขเหมือนก็7 8 6นะคะก็อย่าลืมตัด2ตัวกันด้วยนะคะ อย่าลืมตัด2ตัวกันด้วย ดวงรายวันมีค่ะพี่เดี๋ยวเอาลงให้นะคะดวงรายวันมี คิดว่าตัวเองอัพไปแล้วนะ ดวงรายวันมีเหมือนเดิมนะคะ นึกว่าลงให้แล้ว ดวงรายวันนะคะ คาถาพระแม่ก็คือพระแม่อุมาเทวีนะคะคาถาพระแม่โอมใจมาตาดีนะคะโอมใจมาตาดีท่อง1จบ3จบหรือ9จบก็ได้นะคะ ส่วนถ้ามีใครบอกว่าคาถาองค์พ่อนะคะส่วนองค์พ่อเนี่ย ก็จะเป็น พระพิฆเนศนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศ โอมศรีคเนสายนมหานะคะท่อง1จบ3จบ9จบได้เช่นกันนะคะ แต่รู้สึกว่าวันนี้ไม่มีใครได้ท่องคาถาองค์พ่อเนาะมีแต่วันจันทร์นะคะ มีแต่วันจันทร์ คาถาพระแม่นะคะให้ท่องคาถาพระแม่ เลขรถเลขบ้านให้โชค วันอังคารจะมีรถมีบ้านใหม่มีเงินใช้หนี้ชีวิตดีขึ้น หวังเงินแสนจะสมหวังหวังไหมก็หวังเนาะ <laughs> ใครบ้างไม่หวังนะคะวันพุธเลขดี5ถ้าไม่กล้าเสี่ยงชีวิตก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ไปต่อเหนื่อยสายตัวแทบขาดนะคะก็แสดงว่า เราอะต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงนะคะ เผื่อสิ่งนั้นมันอาจจะดีกว่าสิ่งปัจจุบันก็ได้นะคะส่วนวันพฤหัสเลขดี9ระวังมีปัญหากับที่ทำงานจะได้รถได้บ้านใหม่ นะคะส่วนวันศุกร์เลขดี0สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตสิ่งที่ติดขัด จะแก้ไข ได้เงินเข้านะคะ ดีใจด้วยนะคะสิ่งไม่ดีก็จะออกไปสิ่งที่ติดขัดก็จะได้แก้ไขก็แก้ไขได้ ต่อไปก็จะมีเงินเข้าส่วนวันเสาร์เลข1ดีทำเพื่อครอบครัวตลอดอดก็ยอมวางแผนชีวิต จะหลุดพ้น ก็คือ เรานะ่ะทำเพื่อครอบครัวมาตลอดแม้อดเราก็ยอมวางแผนชีวิตให้ดีแล้วก็จะหลุดพ้นนะคะส่วนวันอาทิตย์ทำบุญลงศพ คิดมากกับเรื่องเดิมๆรอเงินก้อนอยากหนีไปไกล ก็แสดงว่ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรสักอย่างเนาะที่อยากจะหนีออกไปจากจุดเดิมนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ตรงหรือเปล่าก็ เป็นดวงรายวันเนาะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบ้างก็ได้นะคะสำหรับวันนี้องุ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดรอบหน้านะคะ139ก็สามารถตามกันได้เลยตั้งแต่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์บ่าย3นี้นะคะ ลาวสตาร์บ่าย3นี้นะคะแล้วก็ยาวไปถึงฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้องุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ